กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลุ่มผมนะครับ กลุ่มเพลงรางวัลของครูนะครับ ก็มีสมาชิกดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งนะครับ นางสาวรัศมีเฟื่องเนียม สองนะครับ นางสาวสุดาพรเทพเรือง สามนะครับ นายกรีเพชร เฉตาไพร สี่นะครับ นายวชิรวิทย์หนูโสดและห้าครับ ตัวผมนายศิวกรศิริแก้วครับ วันนี้นะครับพวกผมจะมาพูดถึง คุณธรรมจริยธรรม จาก เพลงรางวัลของครูนะครับ เพลงรางวัลของครูนะครับ เพลงนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความ ความมีจิตวิญญาณของครู การช่วยเหลือสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดี คอยให้ คำปรึกษาแก่ศิษย์อยู่เสมอ เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่นะครับ เป็นครูผู้ที่ให้วิชา เป็นเรือเป็นเรือจ้างลำแกร่ง ที่คอยเป็นแสงเทียนนะครับ ที่คอยช่วยเหลือ เด็กนักเรียนอยู่ทุกเมื่อครับ
ครับ ครูในชีวิตของ ครูคนแรกในชีวิตของเรานะครับ ก็คือพ่อแม่ครับ และหลังจากนั้นอีกหลายปีครับ จึงได้เจอกับครูคนที่สอง ซึ่งเป็นครูใน โรงเรียน หรือสถานศึกษาครับ เป็นครูที่ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่พี่น้อง ไม่ใช่ญาติสนิทกันนะครับ แต่เป็นครูที่ คอยให้ความรู้อบรมสั่งสอนแก่ตัวเราครับ ครับ ครูคือผู้ให้ครับ เมื่อเราได้รับโอกาส จาก ได้ถ่ายได้ถ่ายทอดความรู้จาก อาจารย์ของเรานะครับ แล้วก็มีโอกาสได้สืบทอดต่อไปยังเด็กรุ่นใหม่นะครับ ก็ควรที่จะรับโอกาสและสืบทอดต่อไป เพื่อสร้างคนดี ต่อสังคมครับ ขอบคุณครับ
กลุ่มผมก็ขอจบการนำเสนอ ในหัวข้อเพลงเรื่อง รางวัลของครูไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ